ว่าเฮ้ยตัวแทน ไม่มีคนรู้จักจะเป็นจะเป็นตัวแทนได้ไหมนะคะ แม่ก็บอกว่าประกันชีวิตอะไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อให้ขายญาติเพื่อนพี่น้องคนรู้จัก ประกันชีวิตขายใครก็ได้ที่เขามีรักมีห่วงเขารู้ว่าเขาทำทุกวันนี้เพื่อใคร ถ้าใครคนหนึ่งจากไปคนที่เหลือมากมายจะเดือดร้อน ถ้าโลกนี้ยังมีความรักยังไงประกันชีวิตก็ขายได้
อ่าสมมติเดินมาอยากจะมาขายพี่โจ
อ่ะพี่โจมีความรักเนาะ
โดยที่ไม่รู้จักกันเลยใช่พี่โจสงสัยอยู่แล้วสงสัยจริงๆแล้วอยากโชว์จริงอันนี้ไม่ได้เตรียมนะครับอันนี้สดๆให้เลยว่าอยากรู้จริงคนนี้ขายประกันยังไงถึงขายง่ายขายดีขนาดนี้นะครับอ่ะเชิญครับ
ค่ะ ค่ะพี่โจคะสวัสดีค่ะมัทนากลิ่นสโกนะคะ
สวัสดีครับ เป็นใครที่ไหนคะเนี่ย
จากโครงการวางแผนทางด้านการเงินของบริษัท เอ ไอ เอ ค่ะพี่
ครับผม
ไม่ทราบว่าเออพอดีตอนนี้ทางบริษัทเราอะอยากทราบว่าคนไทยปัจจุบันมีประกันชีวิตกันแล้วกี่เปอร์เซ็นต์ค่ะคำถามไหนที่พี่โจตอบได้รบกวนพี่พี่โจช่วยตอบหน่อยเนาะแต่ถ้าคำถามไหนแบบอึดอัดใจตอบไม่ได้ไม่เป็นไรค่ะพี่
ได้ ได้ครับ
ได้ค่ะตอนนี้พี่โจเป็นลูกค้าประกันชีวิตของบริษัทไหนอยู่บ้างไหมคะ
เป็นครับ
ของที่ไหนคะพี่
เอ เอ ครับ
เอ เอ เนาะนอกจากเอ
ใช่
เอ มีบริษัทอื่นอีกไหมคะ
มีสองสามบริษัทครับ
สองสามบริษัทเนาะโอเคค่ะพี่ความสัมพันธ์กับตัวแทนส่วนใหญ่เป็นญาติเพื่อนพี่น้องหรือว่าคนแนะนำให้รู้จักคะ
เพื่อนครับ
เป็นเพื่อนนะคะส่วนใหญ่เป็นเพื่อนหมดเลยเนาะ
ใช่
โอเคเหตุผลจริงๆหลักๆเลยค่ะที่ทำประกันชีวิตในตอนนั้นทำด้วยเหตุผลอะไรคะเช่นเจ็บป่วยห่วงค่ารักษาแก่ชราห่วงเงินกินใช้จากไปห่วงทุนการศึกษาค่าความสามารถในอนาคตช่วยเหลือญาติหรือว่าพี่โจเกรงใจญาติเพื่อนหรือคนแนะนำคะ
เกรงใจเพื่อนครับ
ส่วนใหญ่จะเกรงใจเนาะแล้วทุกคนในบ้านทำหมดไหมคะเนี่ย
ใช่ ก็ไม่หมดครับพี่ทำคนเดียว
ทำคนเดียวเลยเหรอส่งมาหลายปียังคะพี่เกินห้าปีไหม
โอ้ยถามเยอะเหมือนกันเนาะโอเคเกือบหลวมตัวแล้วอ่ะ
<laughs>
ส่งมาเกินห้าปีแล้วครับ
หรอแล้วตอนนี้ตัวแทนบริการดีอยู่ไหมคะพี่
ก็เพื่อนกันเนาะก็ดูแลตามฐานะ
โอเค <laughs> ตอนนี้มีบริการอะไรให้มัดได้ช่วยเหลือดูแลเพิ่มเติมไหมคะ
ก็
เปลี่ยนแปลงที่อยู่ติดต่อเบอร์โทรศัพท์โหลดแอป เอ เอ ไอ Service อะไรอย่างนี้บริการเคลมมีไหมพี่
ไม่มีเลย
ดีอยู่ใช่ไหมคะโอเคดีใจด้วยค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้มัดขอถามอีกเรื่องหนึ่งนะพี่สมมุตินะในอนาคตพี่โจจะซื้อประกันชีวิตเพิ่มอีกสักฉบับหนึ่งค่ะอยากทำประกันด้วยผลประโยชน์อะไรเรื่องแรกเลยนะพี่โจหนึ่งค่ะเจ็บป่วยมีค่ารักษาปัจจุบันทราบเนอะพี่ค่ารักษาในโรงพยาบาลนี่คือแพงมาก
ดีอยู่ครับดี โอ้เพิ่งเข้ามาครับก็
อ๋อเหรอ
แพงอยู่เหมือนแพงอยู่
โอเคค่ะ
ใช่ครับ
เรื่องที่สองอะพี่แก่ชราห่วงเงินกินใช้เพราะว่าจริงๆแล้วสิ่งที่เราทำหายระหว่างวัยทำงานคือเรี่ยวแรงและรายได้แต่สิ่งที่ยังอยู่กับเราจนกว่าจะจากไปคือค่าใช้จ่ายนั่นเองเรื่องที่สองเรื่องที่สามขอโทษพี่โจมีลูกไหมคะ
อืม สองคนครับ
สองคนนะคะโอเควันนี้จำเป็นใช่ไหมพี่ไม่ว่าเราจะอยู่หรือไม่ ธุรกิจจะเป็นยังไงก็ช่างแต่ครอบครัวต้องอยู่ได้และอยู่ได้อย่างดีครอบครัวลูกต้องเรียนจบอย่างที่เราต้องการถูกไหมคะ
ถูกต้องครับ
โอเคเรื่องที่สามในฐานะที่วันนี้เราคือหัวหน้าครอบครัวหรือรายได้ของครอบครัวก็แล้วแต่วันนี้จำเป็นใช่ไหมพี่ไม่ว่าอยู่หรือไม่เสื้อผ้าต้องใส่อาหารสามมื้อต้องมีครอบครัวต้องอยู่ได้และอยู่ได้อย่างดีเท่าที่เราต้องการไม่ทราบว่าทั้งสี่เรื่องนี้พี่โจรู้สึกห่วงเรื่องไหนมากที่สุดคะ
ลูกครับ
ห่วงเรื่องลูกเนาะ
ครับ
ถ้ามันมีโครงการที่สามารถรองรับในเรื่องที่พี่โจห่วงได้อะค่ะไม่ทราบว่าพี่โจเนี่ยสามารถจะออมเงินได้เพิ่มอะค่ะอีกสักประมาณเดือนละเท่าไหร่ที่รู้สึกว่าไม่เดือดร้อน สามพัน ห้าพัน หนึ่งหมื่น หรือมากกว่านั้นคะ
อืม แล้วแต่แผนแล้วกัน
ได้ค่ะแสดงว่าประมาณนี้ได้เนาะ
ได้ครับ
แล้วจำนวนเงินที่ออมได้ตรงส่วนนี้พี่โจตัดสินใจได้เองหรือต้องปรึกษากับครอบครัวไหมคะ
ตัดสินใจเองสิอ่า
ได้เองเหรอโอเคถ้าอย่างนั้นเนี่ยมันมีโครงการที่ดีและมีประโยชน์ขออนุญาตนัดพี่โจส่วนใหญ่พี่โจสะดวกเป็นวันเสาร์อาทิตย์หรือธรรมดาคะ
เสาร์อาทิตย์ที่บ้านครับ
เสาร์อาทิตย์ที่บ้านเลยเนาะเป็นช่วงเช้าหรือบ่ายดีพี่
เช้าครับ
เช้านะคะโอเคงั้นเดี๋ยวถ้ามัดมีโครงการที่ดีและมีประโยชน์ขออนุญาตโทรนัดพี่โจเป็นช่วงวันเสาร์อาทิตย์ช่วงเช้านะคะ
โอเค
ขอบคุณค่ะประมาณนี้ค่ะ
เป็นไงบ้างครับ คล่อง